กริ่งประตูไร้สาย VDO Doorbell ความคมชัด หนึ่งพันแปดสิบ Full เอช ดี แจ้งเตือนด้วยเสียงสัญญาณ เสียงดังฟังชัด เชื่อมต่อง่ายดูภาพผ่านแอปบนมือถือได้เลย อีกทั้งนะคะ ในกล่องเขาให้อุปกรณ์มาครบมาก มาแกะกันเลยค่ะสำหรับรุ่นนี้ เปิดมาก็จะเจอตัวกริ่งประตูของเราหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีตัวรับสัญญาณที่เอาไว้ติดด้านในเนาะ แล้วก็ใส่อะแดปเตอร์นะคะ รวมไปถึงตัวถ่านตัวนี้ก็แถมมาให้ด้วย สาม ก้อนแบบนี้เลยสำหรับใส่ในตัวรับสัญญาณของเรานั่นเองค่ะ อีกทั้งนะคะยังมีสติกเกอร์สำหรับติดด้านหลังมาให้ด้วยเพื่อจะได้ง่ายต่อการติดตั้งนั่นเองนะคะ แล้วก็ชุดน็อตสำหรับยึดติดตรงตัวกริ่งประตูของเรา อีกทั้งมีคู่มือให้ด้วยค่ะ อุปกรณ์ก็จะประมาณนี้เลยสำหรับในตัวกล่อง ส่วนตัวกริ่งของเรานะคะรายละเอียดมีอะไรบ้างเรามาดูกันเลยดีกว่า อันดับแรกนะคะ ตัวด้านบนเขาก็จะเป็นตัวหน้าเลนส์กล้องของเขานะคะ ด้านล่างกลมๆจะเป็น motion sensor เอาไว้จับการเคลื่อนไหวค่ะ แล้วก็ด้านล่างนะคะเล็กๆเป็นช่องสำหรับไมโครโฟน เอาไว้รับเสียงไว้พูดเสียง และที่ขาดไม่ได้เลยคือปุ่มเอาไว้กดกริ่งของเรานั่นเองนะคะ ถ้ากด สองถึงสาม วินะคะ เขาจะมีไฟสีแดงขึ้นแบบนี้เลย อันนี้สามารถใช้งานได้แล้วนะคะ แปลว่าน้องเขาพร้อมแล้วนั่นเอง แต่ถ้าต้องการปิดเราแค่กดค้างไว้ ห้า วินาทีเพื่อปิดเครื่องแบบนี้ได้เลยค่ะ และในส่วนประกอบอื่นๆของตัวเครื่องนะคะ เราพลิกมาบริเวณด้านล่างนะคะ ในส่วนนี้อาจจะเปิดยากหน่อยแนะนำให้ใช้เข็มจิ้มซิมช่วยนะคะ พอเรากดค้างแล้วก็ถูกล็อกของเขาเนี่ย ตัวด้านหลังเขาจะสามารถเปิดออกมาได้นะคะ แล้วก็จะมีช่องสำหรับเสียบ ยู เอส บี หรือว่าเสียบชาร์จของเราอยู่ตรงนี้นะคะ ด้านข้างก็จะมีปุ่มรีเซ็ตรวมไปถึงช่องสำหรับใส่ Memory Card นะคะ หันด้านนี้แล้วค่อยๆกดลงไปได้เลยนะคะ ปิดให้เรียบร้อยเป็นอันเสร็จ เวลาติดตั้งเราก็นำตัวฐานของเขาไปติดตั้งแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้ตัวน็อตเนี่ยขันเข้าไป จากนั้นประกอบตัวเครื่องให้เราเรียบร้อยนะคะ แล้วก็นำติดตั้งได้เลย ส่วนตัวรับสัญญาณนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราเปิดช่องด้านหลังออกมา แล้วก็นำตัวฐาน สาม เอ ใส่เข้าไปในตัวรับสัญญาณของเราได้เลย เมื่อใส่ให้ครบเรียบร้อยเสร็จสรรพนะคะ ก็เท่ากับว่าพร้อมใช้งานน้องได้เลยทันที ใส่ให้ครบ สาม ก้อนแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ทำการปิดฝาเขาให้เรียบร้อยนะคะ บริเวณด้านข้างของตัวรับสัญญาณนะคะ จะมีปุ่ม สอง ปุ่ม ตัวแรกถ้าเรากดสั้นๆ กด หนึ่ง คลิกนะคะ จะเป็นการตั้งค่าเสียงของตัวรับสัญญาณ แต่ถ้าหากเรากดค้างนานๆนะคะ อันนี้จะเป็นการเอาไว้เชื่อมต่อ Wi-Fi หรือเชื่อมต่อกับแอปของเขานั่นเองค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาแนะนำในขั้นถัดไป ส่วนตัวล่างที่เป็นรูปโน้ตดนตรีนะคะ เป็นการเปลี่ยนเสียงกริ่งหรือตั้งค่าเสียงกริ่งของเรานั่นเองนะคะ สามารถเลือกได้ตามต้องการเลยว่าเราอยากให้กริ่งประตูของเรามีเสียงแบบไหนค่ะ เดี๋ยวไปดูการเชื่อมต่อกัน ในส่วนของการเชื่อมต่อนะคะ อันดับแรกเราดาวน์โหลดตัวแอปพลิเคชันตัวนี้มาติดตั้งในโทรศัพท์มือถือของเราให้เรียบร้อยซะก่อน เมื่อดาวน์โหลดเรียบร้อยเข้ามาที่แอปพลิเคชัน และกดสมัครบัญชีเพื่อเข้าสู่ระบบใช้งานตัวแอปพลิเคชันกันค่ะ ซึ่งสามารถเชื่อมต่อกับ Google ได้ด้วยนะ พอเรากดเข้ามาเรียบร้อยก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้เลยนะคะ เรากดเครื่องหมายบวกเพื่อเพิ่มอุปกรณ์ จากนั้นนะคะ เราก็จะเข้ามาสู่หน้านี้ และเลือกที่แบตเตอรี่กล้อง สองจุดสี่ Wi-Fi จะมีสัญญาณหรือว่ามีเสียงจากแอปพลิเคชันดังขึ้นมาแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็กลับมาที่ตัวกล้องของเราแบบนี้ เรากดค้าง สองถึงสาม วินาที เพื่อให้ตัวกล้องเขาเนี่ยมีการเปิดใช้งาน จะมีไฟสีแดงขึ้นแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เมื่อเราเปิดเรียบร้อย เราก็กลับมาที่หน้าแอปพลิเคชัน จากนั้นกดตัวปุ่มรีเซ็ตค้างไว้ที่ตัวกล้อง ซึ่งปุ่มเขาจะอยู่บริเวณด้านข้างนะคะ เราเปิดออกมาแบบนี้ แล้วก็กดที่ปุ่มรีเซ็ตค้างไว้ได้เลยค่ะ ในส่วนนี้นะคะ เราจะต้องกดค้างจนกว่าจะได้ยินเสียงสัญญาณออกมาจากตัวกริ่งของเราแบบนี้นะคะ ถ้ามีเสียงเรียบร้อยแสดงว่าใช้งานได้ค่ะ กลับมาที่ตัวแอปพลิเคชันนะคะ เราก็กดถัดไปแบบนี้เข้ามาที่หน้าเชื่อมต่อตัว Wi-Fi เราก็เลือก Wi-Fi แบบ สองจุดสี่ ที่เราต้องการเชื่อมต่อ ใส่ password ให้เรียบร้อยและกดถัดไปได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ หลังจากเราเชื่อมต่อตัว Wi-Fi ใส่ password เรียบร้อยแล้วปุ๊บ เราก็นำตัว คิว อาร์ code ที่ขึ้นมาบนหน้าจอแบบนี้นะคะ หันไปที่หน้าตัวเลนส์กล้องของเรา เพื่อให้เขาทำการสแกน คิว อาร์ code ตัวนี้นั่นเอง สแกนจนกว่าจะมีเสียงดังขึ้นมาจากตัวกล้องแล้วจึงกดถัดไปนะคะ แล้วจากนั้นก็รออุปกรณ์ทำการจับสัญญาณและเชื่อมต่อ เท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ เพิ่มสำเร็จเราก็กดถัดไปแบบนี้ได้เลย ขั้นตอนนี้ตั้งชื่อได้ด้วยนะคะ เผื่อที่จะอยากเปลี่ยนชื่อเป็นกล้องหน้าบ้านกล้องข้างบ้านอันนี้แล้วแต่เลย อันนี้ถือว่าเป็นการเชื่อมต่อที่เรียบร้อยแล้ว เราก็กดถัดไปได้รัวๆเลยนะคะ พอเราเชื่อมต่อเสร็จปุ๊บ เราก็จะสามารถดูภาพจากกล้องผ่านตัวแอปได้เลยแบบนี้ค่ะ ฟังก์ชันการใช้งานง่ายๆสำหรับตัวกล้องกริ่งประตูของเรารุ่นนี้นะคะ อันดับแรกเลยเราเข้ามาปุ๊บนะคะ ตรง เอช ดี ตรงนี้เราสามารถปรับเลือกความละเอียดของภาพวิดีโอที่บันทึกได้นะคะ จะเลือกเป็น เอช ดี หรือ เอช ดี ก็ได้นะ ถ้าตัว เอช ดี ภาพเขาจะคมชัดกว่า ด้านล่างนะคะ ภาพหน้าจออันนี้จะเป็นการถ่ายแบบภาพนิ่ง ถ่ายแบบภาพเรียลไทม์ สื่อสารเสียงตรงนี้นะคะ เป็นการพูดตอบโต้สองทิศทาง พอเรากดปุ๊บเราก็จะสามารถพูดเสียงออกที่กล้องได้เลย ในส่วนของการบันทึกจะเป็นการบันทึกภาพวิดีโอแบบเรียลไทม์นะคะ และตรงที่เป็นรูปคนอันนี้เป็นการตรวจจับการเคลื่อนไหว ซึ่งเราสามารถตั้งค่าได้ด้วยนะคะ ว่าเราต้องการเปิดใช้งานหรือว่าปิดการใช้งานเมื่อมีการเคลื่อนไหว เขาจะได้แจ้งเตือนหรือว่าบันทึก ซึ่งความไวในการจับการเคลื่อนไหว เราสามารถตั้งค่าได้เช่นกันนะคะ รวมไปถึงในส่วนอื่นๆทั้ง การตรวจจับอื่นๆ โหมดประหยัดพลังงานต่างๆนะคะ อันนี้ใช้งานง่ายมากๆเลย และส่วนถัดมานะคะ ไซเรนเป็นเสียงเตือนนะคะ ถ้าเราเปิดจับการเคลื่อนไหวแล้วเราเปิดไซเรนไว้ ในกรณีที่มีการขยับเนี่ย เขาก็จะแจ้งเตือนเราเลยนั่นเองนะคะ การดูภาพหรือวิดีโอที่บันทึกนะคะ เขาจะถูกบันทึกไว้ในอัลบั้ม ซึ่งพอเราคลิกเข้ามานะคะ ก็จะมีภาพต่างๆที่เรากดบันทึกหน้าจอทั้งภาพนิ่งและวิดีโอให้เราเข้าดูได้แบบนี้เลยนะคะ ซึ่งตรงนี้สามารถกดบันทึกหรือว่ากดแชร์ไฟล์แบบนี้ได้เลยนะคะ หรือต้องการจะเคลียร์ต้องการจะลบก็ทำได้ เมื่อเรากลับมาที่หน้าหลักนะคะ ด้านล่างของตัวกล้องของเราที่มีรูปฟันเฟืองจะสามารถตั้งค่าเพิ่มเติมได้ด้วย ด้านบนสุดนะคะ เขาจะมีแจ้งความแรงของสัญญาณที่เราเชื่อมต่อแล้วก็เขตเวลาการใช้งานต่างๆ ในส่วนนี้สามารถเข้ามาเปลี่ยนชื่ออุปกรณ์ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ในบริเวณด้านล่างสามารถตั้งค่าเปิดปิดเสียงหรือว่าไมโครโฟนต่างๆก็ได้ ถ้าอยากจะเปิดรับเสียงตรงนี้ก็เปิดได้เลยนะคะ ในส่วนของการแชร์อุปกรณ์สามารถเซฟตัว คิว อาร์ Code ตรงนี้นะคะ เพื่อทำการแชร์ได้เลย การแชร์ก็เข้ามาที่เลือกแชร์ จากนั้นนะคะ เลือกไปที่ชื่อครอบครัวแล้วก็เพิ่มสมาชิกได้เลยนะคะ แล้วก็ไปที่สแกน คิว อาร์ Code แล้วก็ให้เครื่องที่เราจะต้องการรันเข้ากลุ่มมาเนี่ย เปิด คิว อาร์ Code ที่เราแชร์เมื่อกี้นะคะ ทำการสแกนได้เลย เท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ และเมื่อมีคนมากดกริ่งนะคะ แบบนี้ก็จะมีแจ้งเตือนขึ้นมาที่ตัวโทรศัพท์มือถือที่เราเชื่อมกับแอปไว้ได้ด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ บอกเลยว่าใช้งานได้ง่ายมากๆเลย หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยในส่วนของภาพ ในส่วนของการใช้งานแล้วก็แจ้งเตือนต่างๆค่ะ